นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ Copper marble dot นะครับ เอาขึ้นฟอร์มประมาณ สามอาทิตย์นะ นี่ประมาณนี้ โอ้สวยครับ ถูกใจมาก คุ้มค่ากับ การที่เรา พัฒนามา โคตรถูกใจเลย นะครับ กับ ประมาณนี้ ตัวหนึ่งนะ เป็นคอกเดียวกันกับ ตัวแรกกันนะครับ แต่คนละข้อกับตัวหลังนะ นี่ ดอทก็ แต่วันนั้นเราขึ้นมาก็ ดอทชัดขึ้นมากเลยนะครับ สีไม่ไหลนะ ก็ดอทประมาณนี้ครับ เพราะว่ารุ่นพ่อเขาก็ดอทจะไม่ค่อยไม่ไหลเหมือนกัน ไหลแต่ไม่ไหลเยอะ ไม่ ไม่ได้ไหลแบบน่าเกลียดมาก ดอทค่อนข้างที่จะแบบ มาร์คสวยครับ ไม่มั่วเท่าไหร่ อืม ก็จะออก อ่า เหลืองๆนะ เนื้อเหลืองๆนะครับ ออกเหลืองๆทองๆมาแหละ ก็เป็นสีครอบของเขานะครับ นี่สวยครับ แล้วผมก็เดี๋ยวจะทยอย เอามาอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายัง ถามว่ามีแบ่งไหมก็มีครับ แต่ว่าเป็นราคาแรง แล้วก็อาจจะมีแบ่งยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าก็ ยัง ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่พอแบ่งได้ครับ เดี๋ยวก็ จะเอาชุด พวกนี้นะครับ เดี๋ยวลงปั๊มต่อเลยนะ ทำจำนวนให้ได้นะครับ อ่า เปอร์เซ็นต์เริ่มได้แล้วครับ เดี๋ยวก็น่าจะ ปั๊มเรื่อยๆ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สวยไม่สวยก็ฝากติชมด้วยนะครับ